วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่อาคารอนาคตใหม่บริเวณชั้นหนึ่ง สื่อมวลชนจำนวนมากเดินทางไปเกาะติดสถานการณ์การจัดตั้งรัฐบาลที่พรรคก้าวไกลเป็นแกนนำหลัก ล่าสุดเมื่อเวลา สิบสาม นาฬิกา นายกสมาคมสุราท้องถิ่นไทย ประธานเครือข่ายสุราแห่งประเทศไทย และตัวแทนสมาคมการค้าผู้ประกอบธุรกิจคราฟต์เบียร์ ได้ออกมาแสดงความยินดีกับพรรคก้าวไกล พร้อมยื่นหนังสือเปิดผนึกถึงสว โดยมีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรค และนายเท่าพิภพลิ้มจิตรกร ว่าที่สสพรรคก้าวไกลเป็นผู้ให้การต้อนรับ ทั้งนี้ในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล จะเดินทางไปที่สำนักงานเทศบาลบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อพบปะเครือข่ายผู้ใช้แรงงานในอุตสาหกรรมต่างๆ จำนวน สี่สิบห้า องค์กร รวมทั้งสิ้น สองร้อย คน เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนสอบถามนโยบายแรงงาน ก่อนที่จะร่วมปราศัยขอบคุณประชาชน และยืนยันแนวนโยบายพรรคก้าวไกล ร่วมกับสสเขตสมุทรปราการ และสสแรงงานพรรคก้าวไกลในเวลา สิบแปดนาฬิกา